สัญญานะว่าจะไปจอดหน้าบ้านให้ได้นะครับ
ได้ ขอบคุณค่ะจะรอเลยค่ะ
นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าเคสนี้จะจบหรือเปล่าม่วนกันอยู่เดือนกว่าๆใช่ไหมแอลเคสนี้นะครับตอนแรกจะเอาคุณพ่อคุณแม่ซื้อแต่ว่าอาชีพอิสระเป็นช่างรับเหมาก็ค่อนข้างที่จะยากนะตอนนี้นะครับแล้วก็มีลูกชายอยู่สองคนแรกก็เป็นช่างรับเหมาเหมือนกันคนเล็กก็เป็นพนักงานบริษัทคนแรกโอเคได้เป็นช่างรับเหมาจริงแต่ว่ามีเครดิตหนึ่งปีคนที่สองก็เป็นพนักงานบริษัทแต่ติดตรงที่อายุงานแค่หกเดือนเราก็เลยตัดสินใจเลือกน้องคนเล็กซื้อก่อนผมสัญญากับคุณพ่อคุณแม่ไว้ว่าจะเอารถคันนี้ไปจอดหน้าบ้านเขาให้ได้แล้ววันนี้ผมก็ทำได้เดี๋ยวไปดูกันว่าคุณพ่อคุณแม่จะยิ้มกว้างขนาดไหน อย่างเคสนี้ไม่ใกล้ไม่ไกล ยี่สิบ กิโลเมตร สามสิบ นาที ไปกันเลยพร้อมรอ คราวนี้ไปขนเงินล้านเงินสิบล้านมาเลยนะคราวนี้
มาแบบ โอ้ยสาธุ <laughs>
เออ เอาให้เฮงปังๆเลยนะครับพ่อปลดล็อกหน่อยครับ
หมดแล้ว
อ่ะนะลองดูเลย
เย็นเจี๊ยบ
พ่อไปลองหน่อยโอ้โห
<chuckles>
ตั้งแต่ไปดูยังไม่ได้ลองเลย
<chuckles>
เนี่ยเพิ่งจะลองเนี่ย
ใช่
เป็นคนใจง่ายขนาดไหนหรือว่าต้องไว้ใจผมขนาดไหนเนี่ยโอ้น่ารักมาก
เอาจริงนะ ไปดูหลายที่เลย
ครับ
แต่ไม่เคยแบบไปดู ไปดูแบบจริงจัง วันนั้นน่ะ เป็นคนกดเข้าไปดูในเพจเอง
อืม
ก็เลย เอ้ย คันนี้มันสะดุดตา ก็เลยส่งให้ไบร์ทให้บูม แล้วก็ให้ป๊าเขาผ่านไปสองวัน เขาถามว่าส่งอะไรมาให้ ก็ส่งรถไง แล้วพออีกวันก็ไปไปดู
ต้องขอบคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะ
ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่บอยเช่นกันเหมือนกัน
ขอบคุณมากๆเลยที่แบบ ที่
แบบดันให้สุดๆบางทีโทรไปก็เฮ้ยเกรงใจเหมือนกัน
คุณ โทรได้เลยนะคือจริงๆแล้วก็ต้องด้วยที่คุณแม่ด้วยแหละกับคุณพ่อแล้วก็น้องไบร์ทน้องบูม
ค่ะ ค่ะ
คือครอบครัวนี้น่ารักรู้ว่าคุณแม่คุณพ่ออยากได้รถก็รีบหาวิธีทางกัน
ใช่
คุณพ่อคุณแม่ก็เอ้ยทะเบียนการค้าอะไรก็ไม่ได้จดรอรับเหมาแบบปกติทั่วไปใช่ป่ะก็กู้ไม่ได้ส่วนคนที่สองก็อ่าน้องบูมก็เพิ่งทำยังไม่ได้จด
คือ ใช่ค่ะ น้องบูมน้องบูม ใช่ค่ะใช่
ก็เลยไม่มีใครซื้อต้องเป็นน้อง
ใช่ค่ะ ต้องไบร์ท
คนคนโตน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
สรุปไปมาก็อายุงานน้อยอีกแต่ก็ให้ความร่วมมือกันอย่างดีก็ผ่านมาจนได้
<chuckles> นั่นแหละ
ขอบคุณมากๆแม่ขอบคุณแม่คุณพ่อ
ได้ขอบคุณเช่นกันพี่บอย
วันนี้บอยก็ทำตามสัญญาเอารถมาจอดให้นะมาแล้ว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 
อืม
เป็นไงพ่อไปลองแล้วเป็นไงบ้างโอเคไหมยิ้มไม่หุบเลยนะ
<chuckles>
<laughs> สรุปว่าวันนี้รับไหมครับ
รับค่ะ <chuckles>
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหน้ารถกันหน่อยพ่อมาเป็นความทรงจำโอเคหนึ่งสอง โอเคขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีอะไรก็โทรหาได้เลยนะ
ได้
ใช่มาจะมาจะมาจะมาส่งเองเพราะบอยสัญญากับพ่อไว้แล้วไงว่าจะขับรถมาส่งที่หน้าบ้าน
ส่งเอง <chuckles>
เฮ้ยเอาจนได้นะพวกเรานี่ก็ไม่ได้ธรรมดาเหมือนกันนะเออโอเคก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่างเคสนี้ผมก็ได้ทำตามสัญญารู้สึกแบบ
อาเฮียรับ <chuckles>
มีความสุขและยิ้มกว้างกับลูกค้าด้วยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้รถบ้านดีๆต้องที่นี่นะครับรถบ้านมาร์เก็ตขีด Boyza ขอบคุณครับ